สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Honda Civic รถยนต์ปี 06 นะคะทุกท่าน รถสวยเลยนะคะ มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันค่ะทุกท่าน รูปโฉมก็สวยงามนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ สีสันรอบคันยังเงางามค่ะ ตามในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน เป็นรถบ้านแท้นะคะ เจ้าของใช้เองขายเองนะคะ เจ้าของบอกว่าสภาพนางฟ้าเลยนะคะคันนี้ ภายในค่ะออกโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะทุกท่าน กว้างๆนั่งสบายค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ดีนะคะ ทุกท่านรถบ้านแท้เจ้าของใช้เองขายเองนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 159,000 บาทค่ะทุกท่าน ไม่ว่าจะซื้อไปใช้งานก็ดีนะคะ หรือจะซื้อไปขายต่อก็ดีนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถได้กับเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ ท่านใดที่สนใจเข้าไปรับชมเพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ ถ้าถูกใจโทรนัดวันเวลากับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ